สวัสดีครับผม ก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 19 เดือนมิถุนายนปี 68 นะครับค่ำคืนนี้ก็จะพูดถึงเยาวชนสักท่านหนึ่งนะครับผมเนี่ยเพิ่งจะเปิดคอมเมนต์แล้วก็ไล่ตอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อความต่างๆทาง YouTube นะก็ไปเจอนะครับอยู่ท่านหนึ่งนะซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับเด็กและเยาวชนที่สนใจ เกี่ยวข้องกับอาวุธปืน นะแล้วการสนใจนั้นสนใจในทิศทางที่มันถูกที่มันควร นะแบบถูกกฎหมายให้แนะนำนะครับผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะทำคลิปให้เย็นนี้ก็คือวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังดูว่าคืออะไรนะครับเนื้อความอาวุธปืนนะครับที่ผมเนี่ย นำออกมานะครับ1กระบอกก็คือปืนก๊อก19จับถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีนให้เรียบร้อยนะครับทำการ ค้างสไลด์ ตรวจเช็คนะครับปืนปลอดภัย ก๊อก19นะครับเป็นตัวอย่างของอาวุธปืน ในการหยิบจับพูดคุยนะครับตลอดทางคลิปนี้นะปืนปลอดภัยนะครับก๊อก19เดี๋ยวเรามาดูนะครับเนื้อความของ เยาวชนนะครับท่านนี้ ท่านบอกว่าสวัสดีครับ ผมเป็นเด็กอายุ 15ใฝ่ฝันอยากจะมีปืนไว้ในครอบครองสักกระบอก นะท่านก็เล่าต่อนะครับว่าเมื่อก่อนก็มีญาตินะครับที่มีปืนแต่ว่าปืนนั้นได้ถูกขโมยไปผมก็คัดลอกเนื้อความนะครับจาก ตรงนี้แต่อาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% นะปืนเนี่ยถูกขโมยมีความเสียดายมากนะครับอยากจะขอความคิดเห็นนะครับจากผม นะว่าแนวโน้มของการอนุมัติใบอนุญาตอาวุธปืนอีก10ปีข้างหน้าอันนี้คือโจทย์แรก ลองทำนายนะครับว่าอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะครับต่อมาเนี่ยก็คืออยากจะให้ผมเนี่ยให้ความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆรุ่นใหม่ ที่สนใจอาวุธปืน ว่าควรต้องทำอย่างไร นะแล้วก็ต้องเตรียมอะไรไว้นะครับเป็นข้อควรระวังของการใช้อาวุธปืน มีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ 2 ข้อคำถามนะผมว่ามันก็มีประโยชน์นะครับในคำถามแรกเนี่ยอาจจะตอบได้ไม่ชัดนะครับเพียงแค่ว่าเป็นการวิเคราะห์นะจากข้อมูลนะครับที่ผมเนี่ยมีอยู่ณปัจจุบันแล้วก็ลองคาดเดานะครับไปถึงอนาคตนะนี่คือช่วงแรกนะครับช่วงที่2นี่ก็คือคำแนะนำ นะเดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับ คำถามแรกเนี่ยถามว่า อนาคตนะครับในเรื่องของการอนุญาต การใช้อาวุธปืนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างในอนาคตนะตรงเนี้ยมองได้อยู่3ทาง นะครับ3ทางทางแรกก็คือ อาจจะนะอันนี้คือเลวร้ายเลยก็คืออาจจะมีการ งดทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืน งดทั้งหมดก็คือพยายามจะให้อาวุธปืนของประชาชนเนี่ยลดน้อยลง นะแล้วก็มีมาตรการต่างๆเนี่ยเข้ามารองรับ เข้ามาเสริมเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยจากทางภาครัฐนะไอ้ทางแรกเนี่ยผมว่ามันก็ อาจจะเกิดขึ้นแต่ค่อนข้างน้อย นะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นแต่ค่อนข้างน้อยการที่ไม่ให้ประชาชนเนี่ยมีอาวุธปืน นะแล้วก็มองต่อไปนะครับว่าทำไมจึงคิดว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยเนื่องจากว่าตอนนี้ ข้อมูลนะครับเชิงสถิติไม่ว่าจะไปค้นนะครับจากแหล่งข้อมูลไหนก็แล้วแต่ นะทาง YouTube ทาง Google หรือทางอะไรที่มันเป็นแหล่งข้อมูลเนี่ย ก็จะรับทราบนะครับว่าในประเทศไทยในเมืองไทยตอนนี้มีคนครอบครองนะครับปืนเนี่ยอยู่เป็นจำนวนเนี่ยหลากหลายล้านกระบอก นะแล้วหลากหลายล้านกระบอกนี้จะทำอย่างไรให้เขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะใช้ปืนของเขาเอง นะตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่มันยาก ที่จะทำให้คนเนี่ยเลิกใช้อาวุธปืนนะครับเพราะว่ามันมีอยู่เยอะมากนะ จากนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอาวุธปืนที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือปืนที่ทำขึ้นมาเอง นะอย่างที่ได้เคยแจ้งไว้นะครับในหลายๆคลิปว่า ปืนที่ผลิตขึ้นมาเองเนี่ยอาจจะมีเกิดขึ้น ในช่วงของเกือบทุกๆวัน นะพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำนะครับแต่ความรู้สึกของผมเนี่ยผมคิดว่ามัน ก็มีคนที่ลักลอบในการผลิตปืนเหล่านี้อยู่ดังนั้นเนี่ยปืนเนี่ยมันก็จะไม่หมดไป กวาดล้างอย่างไรเนี่ยมันก็ยากที่จะทำให้มันหมด นะครับเพียงแค่ว่าให้มันน้อยแต่หมดไปเนี่ยคงยากมาก นะจึงเป็นเหตุผลที่ผมแจ้งนะครับว่าในการที่จะ เดินเส้นทางที่1ก็คือปืนหมดไปจากประเทศเนี่ยค่อนข้างทำได้ยาก นะ ต่อมานะครับเส้นทางที่2นะตรงนี้ก็คืออยู่ไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือเรื่องของการขออนุญาตกระทำได้ตามปกติ ขั้นตอนเดินได้ปกติเลยนะครับก็คือคนที่มีคุณสมบัติครบ นะครบถ้วนก็สามารถที่จะไปยื่นขออาวุธปืนได้นะซื้อได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นะครับได้ไปเรื่อยๆตามจังหวะเวลาที่เหมาะสม เพราะว่า อันนี้ผมมองนะครับ อาจจะมีความโชคดีของคนที่มีความรักในอาวุธปืน ก็คือคนที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับบริบทของปืนถูกกฎหมาย นะหรือจะพูดง่ายๆว่าอยู่ฝั่งคนที่มีปืนถูกกฎหมายและเข้าใจนะครับเรื่องของ ทิศทางแนวทางการกระทำนะการควบคุมต่างๆเขาก็จะรู้นะครับว่ากลุ่มคนที่มีปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยค่อนข้างปลอดภัย นะ ขอยกเลิกคำว่าค่อนข้างผมว่าปลอดภัยทีเดียว นะมีความปลอดภัยมากนะครับเพราะเขารู้นะครับว่า อะไรที่มันถูกอะไรที่มันควรดังนั้นนะครับคนที่มีอำนาจก็เข้ามาสอดรับนะครับตรงนี้ดังนั้นเรื่องอาวุธปืนจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว นะครับจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวการขออนุญาตถ้าทำถูกต้องตามกระบวนการ ถูกต้องตามกฎหมายนะก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรที่จะอนุญาตให้ นะครับอันนี้คืออีกเส้นทางหนึ่งผมว่าดีมากๆนะครับต่อมาครับเส้นทางที่3ก็คือ อยู่ตรงกลาง นะแทงกั๊กเลย ก็ไม่เชิงว่าจะไม่อนุญาตแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอนุญาตจนกระทั่งมันเยอะจนเกินไปนะครับก็คือเดินทางสายกลาง นะควบคุมมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของการจะอนุญาตนะสิ่งต่างๆนะครับเขาก็จะมีการควบคุมเนี่ยที่เข้มงวดแล้วก็รัดกุมเอกสารต่างๆก็จะใช้จำนวนเนี่ยมากขึ้นอันนี้คือแนวทางที่3ซึ่งผมมองว่า แนวทางที่3เนี่ยอาจจะเกิดขึ้น ในอนาคต นะเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางไม่ได้ห้ามแล้วก็ไม่ได้ สนับสนุนนะครับทำได้ขออนุญาตได้แต่ก็คือต้องควบคุมให้อยู่ตรงกรอบของกฎหมาย นะ และข้อคำถามที่2นะครับของเยาวชนนะครับคนนี้นะก็บอกว่า มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆที่สนใจอาวุธปืนควรที่จะต้องเตรียมอะไรไว้ นะข้อควรระวังเนี่ย จะต้องมีอะไรบ้างอันนี้มีประโยชน์ นะครับเพราะว่าลองนับเวลาดูตอนนี้เยาวชนคนนี้นะครับอายุ15อีก10ปีเนี่ยคือ25ก็จะเป็นกำลังที่สำคัญนะครับของประเทศชาตินะเรายิ่งมีแนวความคิดนะครับที่ดี นะนี่ผมชื่นชมนะครับว่าเป็นคนที่มีแนวความคิดที่ดีมากในเรื่องของสิ่งที่มันอันตรายแล้วก็อยากจะมีความพร้อมในการที่จะใช้สิ่งที่มันอันตรายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่เดือดร้อนทั้งกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะนี่ดีมากนะครับการเตรียมตัวนะแนะนำนะครับได้ดังต่อไปนี้1ก็คือ มีแนวความคิดนะครับเรื่องของสิ่งถูกกฎหมายเท่านั้น อะไรที่สุ่มเสี่ยง อะไรที่เป็นสีเทาๆอะไรที่ผิดกฎหมาย อันนี้ขอให้เลี่ยง นะแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็พยายามนะครับพูดคุยกับคนรอบข้างว่าสิ่งที่มันผิดกฎหมายเนี่ยก็อย่าไปยุ่ง นะ อันนี้คือข้อที่1นะครับเรื่องของ mindset นะอยู่ในฝั่งถูกกฎหมายเอาแบบอยู่ในกรอบเลยไม่ต้องถลำไม่ต้องทาบเส้นนะอยู่ในกรอบเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับนี่คืออันแรกอันที่2นะครับก็คือเรื่องของการศึกษา กฎหมายอาวุธปืน นะครับเราอยู่ในเมืองไทยในสังคมไทยดังนั้นเนี่ยจะต้องมีกฎหมายเอาไว้ควบคุมคนหมู่มากดังนั้นเนี่ยจะต้องเรียนรู้นะครับเรื่องของกฎหมายอาวุธปืนแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องให้มันรอบด้าน ให้เรียกว่าครอบคลุมทุกมิติ นะว่าปืนกระบอกหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ อะไรที่มันไม่ควรก็เลี่ยงอะไรที่ทำได้ ก็ระมัดระวัง นะครับจากนั้นก็พูดคุยขยายกระจายความรู้ต่อกันอันนี้ผมว่ามีประโยชน์นะครับเป็นอันที่2นะอีกทีนะครับอันแรกก็คือเรื่องของ mindset อันที่2ก็คือเรื่องของการศึกษานะครับความรู้เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ส่วนที่3นะครับตรงนี้สำคัญ นะก็คือเราจะเรียนรู้เรื่องของอาวุธปืนก็ควรนะครับที่จะต้องศึกษาในเรื่องของกลไกระบบการทำงานของปืนกระบอกที่เราสนใจ อาจจะไม่ต้องครอบคลุมครบหมดทุกแบบเพราะมันเยอะมากเอาเฉพาะที่เราสนใจ จริงๆนะครับดูให้ลึกว่าไอเนี้ยมันคืออะไรแบบไหนยังไงบ้างเพื่อที่ว่าจะได้มีความรู้นะครับเมื่อวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราได้มีปืนกระบอกนั้นไว้ในครอบครองนะครับเช่นเราชอบปืนโมเดลนี้นะเราก็ศึกษาดูนะครับว่าไอเนี้ยมันทำงานยังไงถ้าเผื่อว่ามีการติดขัดการชำรุดชิ้นส่วนนั้นชิ้นส่วนนี้เนี่ยเราจะปรับแก้ด้วยตัวเราเองเนี่ยอย่างไร นะครับตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับของคนที่จะมีอาวุธปืนเพราะว่า เมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นเราก็แก้ไขด้วยตัวเองได้นะครับไม่ต้องนำปืนออกไปนอกบ้าน ไม่ต้อง มีความเสี่ยงนะครับในเรื่องของการเอาปืนเนี่ยไปที่อื่น นะอันนี้คือส่วนที่3นะครับศึกษาหาความรู้ในปืนที่สนใจ นะก็จะมีประโยชน์นะครับ4นะครับก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกาย สำคัญนะครับสำคัญคนที่ มีความชื่นชอบมีความรักอาวุธปืนเนี่ยก็ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ยิงปืนแล้วมีความสุขกับการยิงปืน นะออกกำลังกายนะครับฟิตซ้อมร่างกายไว้นะอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยร่างกายก็จะเฟิร์ม พร้อมรับนะครับปืนทุกรูปแบบที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะจะเป็นปืนลูกซองจะเป็นปืนนั่นปืนนี้เราก็มีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยสามารถยิงได้อย่างสนุกนะครับพ่วงลงไปถึงนะครับอาจจะเป็นนักกีฬาแล้วก็สร้างชื่อเสียง นะระดับประเทศระดับชาติเลยก็ได้ นะก็ไม่แน่นะครับในอนาคตนะก็เป็น2เรื่องนะครับที่เอามาพูดคุยนะครับผ่านทางคลิปนี้ นะก็ต้องขอขอบใจนะครับเยาวชนนะท่านนี้มากๆนะครับผมว่าถ้ามีคนแบบนี้อีกสักหลายๆคน วงการอาวุธปืนนะครับอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าจะเป็นภาพที่งดงาม แล้วก็จะเป็นสังคมที่ทุกคนเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขแน่นอน มั่นใจนะครับมั่นใจ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ